สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอนามาตามยายลาว ยายลาวฝันเห็นผู้ชายพี่น้องฝันเห็นผู้ชายมาบอกเลข บอกเลขเพิ่นสองคู่หางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ วันนี้มาตามยายลาวพี่น้องยายลาวคือแต่งตัวงามแต่ยายลาวจะไปไสเนี่ย
สิไปวัด
ก็ได้ไปวัด
ลงไปย่ามวัด
ลงไปย่ามวัดถึงคิวแล้วเนาะ
ถึงคิวเลยเด้
ถึงคิวยามวัดพี่น้องเพราะว่าบ้านแม่น้องดานี่เป็นบ้านท่องเที่ยวพี่น้องเพิ่นต้องเว้นคนไปอยู่ในวัดพี่น้องไปแต่งขันหาขันยังหน่อยเนาะ
แต่งขันหาคนไปบูชาเอา
เวลาคนมาไหว้นั่นไว้นี่ก็จะก็มาบูชาเอาขันหาพี่น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าวัดนะแม่เนาะ
เข้าวัดเบิดนั่นแล้ว
เงิน
สร้างวัดสร้างว่า
สร้างวัดสร้างถนนแบบนี้พี่น้องสร้างนั่นสร้างนี่ในบ้านเนี่ย เพิ่นก็เลยให้คนในหมู่บ้านมีรายได้นำเนาะแม่เนาะ วันนี้คือได้ยินข่าวว่ายายลาวฝัน
ฝันและพันเห็นคนหลายหลาย บ่จักคนเฮ็ดเพียงแล้วบ่จักแล้วเพิ่นมาย่างมาแล้วเพิ่นบอกเลย90เพิ่นบอกผู้ชายหันย่างมาแล้วมาบอก50 90
เพิ่นได้บอกบนบอกลางบ่บัดนี้
บ่
บอกแต่ว่า5090แต่บ่ฮู้ว่า
บ่บ่ลาง
แต่บอกแต่ว่า5090ซื้อเอาเด้อแต่บอก
เพิ่นบอกแล้วนั่น
เนาะ อันแม่น้องดาก็ถ่ายฝ้าวถ่ายพี่น้องพอยายลาวเพิ่นกำลังสิไปวัดพี่น้องอ่ะก็ขอบคุณยายลาวหลายๆพี่น้องที่ให้แนวทางยายลาวฝันเพิ่นฝัน
ก็ให้ซื้อเบิ่งลองเบิ่ง
ยายลาวเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันเห็นคนหลายหลายพี่น้องจักเจ้าเห็นหยังพี่น้องและมีหนึ่งในนั้นมีผู้ชายผู้หนึ่งพี่น้องย่างมาบอกยายลาวว่าซื้อเอาเด้อเลข5090พี่น้องเด้อพี่น้องเลขยายลาวว่าที่ เลขยายลาวพี่น้องเพิ่นฝันเห็นคนหลายพี่น้องฝันคนเห็นคนหลายแต่มันมีหนึ่งในนั้นมีผู้ชายผู้หนึ่งพี่น้องเพิ่นย่างออกมาเพิ่นเลยบอกเลขยายลาวว่าซื้อเอาเด้อเลข5090พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องรากับยายลาวก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้อง ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยหรือบ่แน่พี่น้องอาจจะไปลาวเย็นนี้ก็ได้พี่น้องเย็นนี้วันที่22วันจันทร์พี่น้อง บ่แน่ไปเที่ยวลาวก่อนเราจะไปไทยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณยายลาวหลายๆที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับยายลาวนะคะ คนไปหน้าเนาะคนไปหน้าหลายๆค่ะพี่น้อง คนไปหน้าค่ะก็เลยป้าสวย คนไปหน้าหลายอะไรไอ้ดีก็ไป วันนี้พี่น้องคนไปนาได้พี่น้องได้พากันไปนาไปแบบนี้บ้านแม่น้องดาพี่น้องนี่ คือทางไปนาพี่น้อง บ้านแม่น้องดามันสิไกลหมู่บ้านในจักหน่อยพี่น้องต้องใส่รถไถไปแบบนี้ เช้ามากก็เจ้าก็ไป แรงมากกับเขามาพี่น้อง รถไถเอาคนนั่งกันไป
เอารถคอย ใส่เด้อ
นางอ้วนไว้ยังดอกเพิ่นนอนแต่ตื่นอันนี้เด้
ไอ้ว่า
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยบรรยากาศไปนา
เบิ่งโลกอยู่ขวาก็ไงมึง กูเดียวไปเที่ยวมากูก็ว่ากู
แย่ว่าทีมฮอดหมวก
ทิมโลดทิมโลด
น้ำหวย
ไปห้อนหันแล้วมันก็ขึ้นไปได้มันฮอดหน้าบ่เพียง
คือมันตื่น
เทียนว่าขับรถไฟเองเนาะ ไปตัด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 ไปเดียว เวลารถขับ ขับรถไฟไทยหน้า ลาบเลย
นี่ทำไปแต่เล่นอยู่นี่
ไล่ตาตา
ไอ้ไรเนี่ยค่อยๆได้นี่
คอย กูอยู่ไล่ตา
ไล่บ่แห้งปานใด
ระบายใจเออบ่ให้ฉันนี่บ่แห้งไปได้กับปิ้ว
ไปตามทางเดิน นั่น โง่เขาก็ตู้ไปตาม นั่นแล้วมันโง่จ้า แล้วย้ายพักตู้ไปไป
อยู่พระเจ้าเลี้ยงงัว
เขากินข้าว บ่กินข้าว
อ้าว โลกยาพวกเราโลกยาเรียกเหรอพี่น้อง เขา
ไม่มีใครขึ้นเลยใช่ไหม
มันก็ได้ชามอยู่ด้วยเนาะเขากันนะ
ดูตรงนู้นดิ สวยนะไม่มีหญ้าดิ ตรงนู้นมีแต่หญ้า
หญ้าเลยได้หญ้าเลยกัน
โอ้
นี่พี่น้องมาหอดนาแล้วพี่น้องนี่ นี่เถียงนาพี่น้องดาพี่น้องนะนั่นเด้เถียงนา เถียงนาแบนแม่น้องดา
น้องน้อง
มันลัดซื้อได้ก็ดีแต่เนาะ
บ่เริ่ม
เพิ่นก็เจ้ามาอยู่ได้ไหมหน่อย เขาบ่เริ่ม ยังบ่เริ่ม เทียงดองโต
เขาไป
มันยังบ่ทันใหญ่เด้น้องสาหน่อยเพิ่นเนี่ยเพิ่นเอาป้ามาปล่อยนี่เด้ <laughs> น้องสาหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็กาได้นี่ก็ได้ กาก็กาเลยรอเนาะ นี่น้องสะแมงดาปล่อยปลาพี่น้องนี่สะเป็นสะใหม่พี่น้องแมงดาก็เลยมาปล่อยปลา ปลายายเห็นยัง
บ้านเรือนจักร เรือนจักร
จะว่าเอายัง นี่กะ
โอ้วัดกาพอดีดำหัว
กะพี่น้องนาเด้นาโคกพี่น้องนี่ นี่แหละน้ำมนต์นามังบ้านแม่น้องนาดา
เสื้อตัวละเอาไปมันน้อยเนาะ
จะให้นิดหน่อยนิดหน่อยก็ล่องแกล้ง